สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอัปเดตเสื้อ Western Wabash นะครับของแบรนด์ Iron Heart นะครับ ให้มาดูว่ามันสามารถเฟดต่อได้อีกนะครับ ก็ยังคงสีหลุดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้น้ำหนักผ้า สิบสอง ออนซ์นะครับ ความหนาก็สูสีกับแจ็คเก็ตนะครับ คนไหนใส่แจ็คเก็ตได้ตัวนี้ก็ใส่ได้นะครับ ใส่ทำงานโอเคเลยนะครับ ผมว่ามันทนกว่าแจ็คเก็ตยีนนะครับ ผมในความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เพราะว่ามันปกติรอยพับตามแขนนี่นะครับ ตามคอตามแขนเนี่ย จะขาดแล้วนะครับ ถ้าใส่หนักๆขนาดนี้ เพราะว่าใส่โดนน้ำเหมือนกัน แต่ตัวนี้ยังไม่มีขาดนะครับ กระดุมก็ยังอยู่ครบ ยังไม่หลุดนะครับกระดุมนี่เป็นกระดุม snap นะครับ ถอดง่ายใส่ง่ายนะครับ ดึง ดึงทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็กดใส่ก็กดทีละนิดทีละนิดนะครับ กดใส่ทีละเม็ด แต่ว่าเวลาเราดึงเราดึงได้หมดเลย กระดุมแบบนี้นะครับ กระดุมสวยนะครับ กระดุมมุก ตัวนี้ผ้ายังไม่เปื่อยนะครับ ยังไม่มีปะสักสักจุดเลยนะครับ ตัวนี้ใส่สองคนนะครับ ใส่กับน้องชายอีกคนหนึ่งนะครับ เปลี่ยนกันใส่คนละหกเดือนนะครับ ก็เฟดได้ระดับนี้นะครับ ไอ้รถ เอ่อ เสื้อบาบาที่ผมใส่นี่เป็นตัวที่ ที่สามนะครับ ตัวที่เฟดยากสุดน่าจะเป็นของเฟดเฮดนะครับ น้ำหนักผ้าเก้าออนซ์ ตัวนี้มันเฟดยากเพราะว่ามันไม่ค่อยอยู่ทรงนะครับ ที่จะหายไปก็คือตรงนี้นะฮะ ได้ทิ้งนะครับ มันหลุดมันขาดไปนะครับ ตามการใช้งาน ส่วนอื่นก็ยังอยู่ดีนะครับ คนไหนอยากได้เสื้อทนๆก็แนะนำแบรนด์ Iron Heart เลยนะครับ เสื้อ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อแจ็คเก็ตทนเลยนะครับ คุ้มนะครับ กระดุมกระเดิมไม่มีหลุดนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ